นี่เป็นหน่วยดับเพลิงของเทศบาลเมืองเมืองพลนะครับ ตอนนี้กำลังทำการ ดับเพลิงครับ มารวดเร็วมากเลยครับ ภายในเวลา 10 นาทีนะครับ อันนี้คือเหตุการณ์สดๆครับ เป็นรถทัวร์นะครับ เป็นรถทัวร์ ของสหพันธ์ร้อยเอ็ดทัวร์ครับ ตอนนี้มีน่าจะเป็นเพลิงไหม้ขึ้นมานะครับ สาเหตุเบื้องต้นน่าจะเป็นเบรกติดครับ เบรกติด ช่วงนี้ผู้โดยสารเต็มคันรถครับ แต่ช่วงนี้อพยพออกไปเรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนปลอดภัยครับ ทุกคนปลอดภัย
ฮัลโหลพี่เอกเดี๋ยวคุยกับพ่อเลยหน่อย